ประเด็นเด็ดของ Blues Today ในวันนี้ สื่อ tier หนึ่งอย่างแมตต์ ลอว์ออกมาเปิดเผยว่ากลุ่มนายทุนซาอุที่จะเข้าเทคโอเวอร์เชลซีไม่ง่ายอย่างที่คิด ขณะที่นายทุนอเมริกันครับกลายเป็นตัวเต็งที่มีโอกาสจะคว้าเชลซีไป แล้วก็เผยภาพล่าสุดของโรมันอับราโมวิชจาก Daily Mirror หลังจากไม่เห็นมาอย่างยาวนานครับ ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Blues Today วันนี้ครับ Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์มสามบาท ห้าบาทเหมือนเดิมกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ รวมไปถึงถ้ามีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจเนี่ย ผมก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยแน่นอนเรามีการอัปเดตเรื่องของกลุ่มทุนของซาอุดิอาระเบียนะครับ แล้วก็กลุ่มทุนอื่นๆที่สนใจจะซื้อเชลซี เดี๋ยววันนี้ติดตามกันนะครับ แต่ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ Suzuki XL เซเว่น ครับ รถยนต์ Multi-Dynamic Crossover ตอบโจทย์ทุกการใช้งานครับ โดดเด่นขั้นสุดด้วยระดับแบบ เอ็กซ์ แอล กับสีใหม่สไตล์ทูโทน พร้อมไฟหน้า แอล อี ดี และก็กระจังหน้าโครเมียม โดดเด่นทุกมุมมองครับ ครบครันทั้งจอทัชสกรีนนะครับ ขนาด สิบ นิ้ว รองรับการใช้งาน Apple CarPlay และก็ Android Auto ระบบความปลอดภัยแบบเต็มขั้นเลยครับ แตกต่างในทางของตัวเองท้าทายได้ทุกเส้นทางครับ สัมผัสแล้วก็ไปลองขับได้เลยนะครับ Suzuki XL เซเว่น สีใหม่สไตล์ทูโทนแบบนี้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับ ก็ใครสนใจไปดูกันได้เลยหรือว่าคลิกไปได้ครับที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับอ่ะมาพูดถึงเรื่องราวของกลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบียนะครับแหมมีเรียกว่ากระแสฮือฮาเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ โดยทาง ซี บี เอส Sport ครับ ก็เป็นสื่อที่ส่วนใหญ่จะอิงไปเรื่องของเลสเตอร์ซะส่วนมาก แต่ว่าเมื่อวานเนี้ยเขาตีข่าวเรื่องนี้ครับ เขาบอกว่ากลุ่มซาอุดิมีเดียกรุ๊ปเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอ สองพันเจ็ดร้อย ล้านปอนด์ เพื่อขอซื้อเชลซีนะครับ โดยโมฮัมเหม็ดอัลเคเรจีนะครับ เป็นแฟนบอลของเชลซีและไม่มีความเกี่ยวข้องกับรัฐบาลของซาอุดิอาระเบียโดยตรงนะครับ เมื่อคืนนี้นี่พอมีข่าวนี้โอ้โหแฟนเชลซีเฮกันใหญ่เลยครับ ขณะที่ บี บี ซี เนี่ยนะครับ อันนี้สื่อที่น่าเชื่อถือได้ที่สุดเลยครับ รายงานว่าเรนกรุ๊ปเนี่ยซึ่งเป็นธนาคารพาณิชย์สัญชาติอเมริกันที่รับผิดชอบการซื้อขายของเชลซีเนี่ยนะฮะ คาดการณ์ว่าการซื้อขายของทีมเนี่ยอาจจะเสร็จสิ้นภายในเดือนนี้ หลังจากการเจรจามีทิศทางในเชิงบวกกับรัฐบาลของสหราชอาณาจักรนะครับ ขณะที่ ไนตี้มินส์ครับก็รายงานว่ากลุ่มทุนที่สนใจซื้อเชลซีหลายกลุ่มคาดหวังว่าพวกเขาจะกล่อมให้อันโตนิโอ รูดิเกอร์ต่อสัญญาฉบับใหม่และอยู่กับทีมต่อไปนะครับ อย่าว่าแต่นายทุนเลยครับ ผมบอกเลยครับว่าแฟนเชลซีหลายคนก็หวังว่า นายทุนกลุ่มใหม่เข้ามาแล้วเนี่ยจะรีบต่อสัญญากับอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับขณะที่ Daily Mail ครับรายงานว่ากลุ่มทุนที่สนใจยื่นซื้อเชลซีก่อนวันศุกร์นี้เนี่ยได้รับคำแนะนำให้ยื่นเอกสารรายงานรายละเอียดของผู้ลงทุนทั้งหมดพร้อมให้ชี้แจงเหตุผลว่าทำไมถึงต้องการซื้อทีมเชลซีท่ามกลางความสนใจเรื่องนะท่ามกลางความกังวลขอไปเรื่องการเลือกตัวเจ้าของทีมคนใหม่ที่เหมาะสมนะครับอันนี้คือสิ่งที่เอ่อเรียกว่าเป็นห่วงที่สุดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าของทีมคนใหม่ว่าจะมีความเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนนะครับขณะที่แมตต์ลอครับสื่อ tier หนึ่งครับรายงานว่ากลุ่มทุนที่สนใจจะซื้อเชลซีเนี่ยได้รับอนุญาตจากสโมสรให้ดู บัญชีรายรับรายจ่ายล่าสุดนะครับรวมถึงรายละเอียดค่าจ้างจำนวนมหาศาลเพราะสโมสรเนี่ยหวังจะลดความเสี่ยงจากการที่ผู้ชนะอาจจะมีปัญหาในการยื่นซื้อหรือแม้แต่นะยกเลิกการยื่นซื้อทีมโดยสโมสรเนี่ยต้องการให้ผู้ยื่นซื้อแจกแจงที่มาของเงินทุนให้ชัดเจนนะครับก็ทำให้มันเคลียร์ไปเลยนะฮะโดยกลุ่มทุนเนี่ยเขาได้รับอนุญาตจากสโมสรนะครับให้ดูบัญชีเลยครับว่าเฮ้ยรายรับรายจ่ายเท่าไหร่ไม่ใช่มาเทคโอเวอร์ไปปั๊บ โอ้โหเจอรายจ่ายมหาศาลกูไม่เอาแล้วนะครับก็ให้เช็คกันไปเลยเอาให้ชัวร์ขณะเดียวกันครับแมตต์ลอรายงานข่าวนี้แฟนเชลซีมีสะดุ้งนะครับเพราะว่าเขารายงานว่ากลุ่มทุนของซาอุเนี่ยนะครับที่เป็น ซาอุดีกรุ๊ปเนี่ย ถูกประเมินจากแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดครับ ว่าการซื้อขายเนี่ยยากมากๆที่จะปิดดีลกันได้ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าทางรัฐบาลอังกฤษอาจจะป้องกันนะเพราะอย่าลืมนะฮะในเคสของ นายทุนซาอุเนี่ยล่าสุดก็คือนิวคาสเซิลครับกว่าจะผ่านได้นี่ต้องโอ้ใช้อามาดาสแตทลี ลุยอย่างหนักเลยครับซึ่งก็ยากมากๆนะฮะแต่ก็ต้องติดตามต่อไปนะฮะเพราะว่าหลายคนที่เชียร์โอ้นายทุนซาอุเห็นบางคนบอกเตรียมผ้าโพกหัวเลยนะโอ้โหโหดมากๆนะครับใจเย็นนะตอนนี้นี่แมตต์ลอบอกว่ายากมากๆสำหรับนายทุนซาอุนะครับขณะที่ The Times ของ ยู เค เนี่ยครับรายงานว่ากลุ่มทุนที่นำโดยท็อดโบลี่แล้วก็โจนาธานโกลสไตน์นะครับกลายเป็นตัวเต็งที่จะเทคโอเวอร์เชลซีครับโดยมีถึงสองแหล่งข่าวอ้างว่ากลุ่มทุนนี้ถูกพิจารณาจากทั้งเรนกรุ๊ปและรัฐบาลอังกฤษว่าเป็น option ที่เป็นไปได้มากที่สุดนะครับว่าแล้วครับถ้าอังกฤษอเมริกันช่วงนี้นี่เขารักกันดีเหลือเกินนะครับผมนึกตั้งแต่แรกแล้วพอมีชื่อของท็อดโบลี่นะฮันยอกวิสแล้วก็ทางโกลสไตน์นี่มีโอกาสสูงมากกว่านายทุนซาอุนะครับขณะที่ Sky News City ซึ่งเป็นสื่อท้องถิ่นเนี่ยรายงานว่าทิลแมนเฟอร์ติต้านะครับเจ้าของทีมฮุสตันร็อกเก็ตกำลังพิจารณาจะยื่นซื้อเชลซีเหมือนกันแต่ตอนนี้ไม่มีความชัดเจนว่าเขาจะยื่นซื้อทัน deadline ในวันศุกร์นี้หรือไม่นะครับส่วนนิกแคนดี้ครับนี่เป็นอีกหนึ่งคนที่แฟนเชลซีชอบมากๆนะครับให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่าเขาเพิ่งได้เจรจาความเป็นไปได้ในการเป็น partner กับท่านเซอร์มาร์ตินโบรตันนะครับซึ่งทั้งคู่เป็นแฟนเชลซีเหมือนกัน แต่นิกแคนดี้เชื่อว่าการซื้อขายทีมจะลากยาวออกไปอีกประมาณ สอง เดือนนะครับ อันนี้เป็นข่าวจากบลูมเบิร์กนะครับ ส่วน Sky News City สื่อท้องถิ่นยังรายงานเพิ่มเติมครับว่าผลการประชุมทีม Premier League ยี่สิบ ทีมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา มีผู้บริหารรายหนึ่งพูดถึงการขายทีมเชลซีแบบล้างหนี้ที่ติดค้างเสี่ยหมีเอาไว้ว่าอาจจะเป็นการไม่ยุติธรรมต่อการแข่งขันในลีกนะครับ จริงๆก็ไปบีบแกออกนี่ก็ไม่ยุติธรรมแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าบรรดาเจ้าของสโมสรใน Premier League ไม่เห็นด้วยแน่นอน ถามว่าทำไมเป็นงั้นครับ เขาก็กลัวนะครับว่าในวันหนึ่งกูจะโดนเหมือนกันนะครับ เอาจริงเกิดสมมติอยู่ดีๆนายทุนของจีนนะฮะลงทุนไปปั๊บอยู่ดีมีปัญหากัน เอ้าเขาก็กลัวเขาจะโดนนะครับ อยู่ดีมายึดทรัพย์เขาอะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในใจต้องมีแน่นอนครับสำหรับนายทุนต่างชาติที่เข้ามาลงทุน เขาเห็นตัวอย่างของโรมันอับราโมวิชเนี่ยเป็นคุณไม่กลัวฮะ กลัวดิครับ วันใดวันหนึ่งอยู่ดีไม่ชอบมีปัญหาขึ้นมาครับ ธุรกิจที่เขาลงทุนไว้ สองสาม พันล้านโดนยึดซวยนะครับอืมผมเชื่อว่าเขาไม่พอใจแน่นะฮะ ขณะที่ The Athletic ครับรายงานว่าสโมสรกำลังกดดันรัฐบาลให้อนุญาตให้แฟนบอลเนี่ยสามารถซื้อตั๋วเข้าชมเกมได้ครับ โดยมีการประชุมทุกวันเพื่อหาข้อยุติกับ Premier League และ เอฟ เอ นะครับ โดยเป็นการหารือกับรัฐบาลเกี่ยวกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นหากไม่อนุญาตให้แฟนบอลเข้าชมเกมได้นะครับ อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกแล้ว เรื่องของการขายตั๋วอะไรก็ดีเนี่ย ทางรัฐมนตรีท่านหนึ่งของอังกฤษก็บอกครับว่าเขาไม่อยากสูญเสียวัฒนธรรมในเรื่องนี้นะครับ พูดง่ายๆบ้านเราเนี่ย สุดสัปดาห์เราอาจจะชอบเดินห้าง อยู่ดีคุณไปปิดกั้นไม่ให้เขาเดินเนี่ย บางทีมันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมก็ได้ครับ แต่ยืมที่อังกฤษเนี่ยเขาไม่ได้ชอบดูหนัง เขาไม่ได้ชอบช้อปปิ้งฮะ อันดับหนึ่งคือกิจกรรมในการดูฟุตบอล ถ้าคุณไปปิดกั้นเขาเนี่ยเขาก็คงไม่พอใจเขาเขาคงกลัวคนในชาติจะแบบคงจะฮือขึ้นมาลักษณะแบบนั้นนะครับ ขณะที่เอ่อ Daily Mirror ครับเมื่อวานนี้เนี่ยผมลงไว้ใน Facebook แล้วแต่ว่าเผื่อหลายคนยังไม่เห็นนะฮะ มีภาพของโรมันอับราโมวิชครับที่ Lounge วี ไอ พี นะครับไม่ใช่เล้าที่พวกเราเที่ยวคนละเล้านะ อันนี้เป็นเล้าเครื่องบินนะครับเอ่อก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเสี่ยหมีเนี่ยเขาบอกว่าเดินทางออกจากเมืองเทลอาวีฟของอิสราเอลไปยังอิสตันบูลประเทศตุรกีนะครับ ขณะเดียวกันครับ Daily Telegraph ครับรายงานว่าเชลซีอาจต้องเดินทางไปกลับนาน สิบ ชั่วโมงในการลงแข่งศึก เอฟ เอ คัพกับมิดเดิลสเบรอเนื่องจากทีมไม่ได้จองเที่ยวบินเอาไว้ก่อนที่โรมันอับราโมวิชจะถูกคว่ำบาตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเกมกับมิดเดิลสเบรอเนี่ยอาจจะต้องนั่งรถบัสไปแล้วก็เป็นการประหยัด cost ด้วย เชื่อว่าอาจจะต้องเอ่อเดินทางเหนื่อยหน่อยนะครับ ก็ดูแล้วไม่ง่ายแน่นอนนะครับ ส่วนนิซ่าคินเซล่าครับมีรายงานเพิ่มเติมบอกว่านิกแคนดี้บรูซบรักแล้วก็มารีนากานอฟสกายามีการประชุมกันส่วนตัวเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ไม่รู้ว่าคุยอะไรกัน อย่าลืมว่านิกแคนดี้นี่แมตช์ล่าสุดกับนิวคาสเซิลแกเข้าไปดูด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีแนวโน้มความเป็นไปได้เหมือนกันว่าอาจจะมีการเจรจาอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้นะครับเที่เหลือเนี่ย นะครับ จาก Daily Mail ครับเขาเปิดเผยตัวเลขบางอย่างครับเขาเหมือนกับเปิดเผยในส่วนของเอ่อผู้ประมูลครับว่าเชลซีมีอะไรบ้างเขาบอกว่าแผนของเชลซีเนี่ย ก็คือการเพิ่มสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับจาก สี่หมื่นห้าพัน เป็น หกหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับแล้วก็จะเพิ่มรายได้จากวันแข่งขันเนี่ยจากที่วันแข่งขันได้ประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์เนี่ยจะเพิ่มเป็นสองร้อยล้านปอนด์นะครับ ก็สิทธิ์ในการตั้งชื่อของ Stamford Bridge เนี่ยอาจจะเป็นตัวเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตอันนี้เขาพูดถึงแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวดูว่า จะเป็นยังไงเพิ่มเติมนะฮะที่เหลือเนี่ยจากที่ Daily Mail ออกมาเปิดเผยเนี่ย เอ่อเดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้คงมีเพิ่มผมขออนุญาตไปเพิ่มใน Facebook แล้วกันนะครับอ่ะน่าจะประมาณนี้นะฮะจับตาดูให้ดีครับเกี่ยวกับเรื่องของนิกแคนดี้นะครับที่มีการประชุมกับบรูซบัคแล้วก็การนอฟสกายาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมารวมไปถึง เรื่องของการซื้อขายทีมนายทุนซาอุท็อตโบลี่กับโกสไตล์จะเป็นอย่างไรติดตามได้นะฮะ ใน Blues Today มีให้อัปเดตทุกวันอย่างใน Sky Sport เนี่ยเขาก็รายงานว่านิกแคนดี้มีเงินพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอซื้อเชลซีในสัปดาห์นี้เลยนะฮะแล้วก็เขาได้เดินหน้าที่จะพยายาม ยื่นข้อเสนอเชลซีนะครับจับตาดูนิกแคนดี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่อาจจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับอ่ะน่าจะครบถ้วนครับสำหรับในส่วนของข่าวในวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับใครมีความเห็นเรื่องกลุ่มทุนซาอุแมตต์ลอบอกว่ายากแล้วหรือว่ากลุ่มทุนอย่างท็อตโบลี่หรือนิกแคนดี้มีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับในสิงห์บลูคาเฟ่เวลาเดิมสองทุ่มรับรองสนุกสนานกันเหมือนเดิมถึงแม้ว่าบรรยากาศมันอาจจะดูเอ่อเรียกว่าอึมครึมหน่อยแต่อย่าลืมครับว่าเราต้องพยายามเอ่อสร้างความสุขให้ได้เพราะว่าทีมกำลังเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณแฟนสิงห์บลูทุกท่านด้วยที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแล้วก็สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่บลูทูเดย์หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับจุ๊ก